มีเรื่องได้
และประวัติศาสตร์ก็สัปดาห์ก็ไม่เป็นไรนะก็เป็นเพลงที่เขาจะต้องร้องสมัยก่อนอยู่แล้วไม่เป็นไร
เออ
ให้หลวงห้องครับ
ครับ
ที่เหลือก็โอเคครับ
ค่ะ นี่มาพูดถึงเรื่องของเทคนิคในการร้องบ้างนะลูกนะก็คือเรื่องของคีย์เพลงเป็นประการที่1 2ก็คือการส่งลมออกมาเป็นประการที่2เมื่อคีย์เพลงมันต่ำไปนะลูกนะเราจะไม่ได้ใช้ศักยภาพของเสียงสูงของเราเพราะฉะนั้นพอเราร้องไปปั๊บเนี่ยคำบางคำเนี่ยมันจะฟังไม่รู้เรื่องเรื่องที่สองก็คือว่าเวลาที่หนูร้องออกมาแล้วปั๊บเนี่ยหนูต้องใช้อารมณ์ของหนูนะคะเมื่ออารมณ์ของหนูเนี่ยมันออกมาต้องดูด้วยว่าเสียงที่หนูออกมาเนี่ยมันกลมกลืนกันหรือเปล่ามันจะทำให้การแสดงเนี่ยดูน่าประทับใจอย่างสุดๆ
สนับสนุนคำพูดของครูอ้วนอีกหน่อยลูก
ครับ
ถ้าจะร้องเพลงของระพินภูไทยต้องร้องให้สูงกว่านี้ต้องไปฝึกอีกนิดนึงแต่ร้องดีร้องดีให้อีกสัก100ดีกว่า
ครับ
โอ้โห 100ไม่ธรรมดาดีกว่า120
เอาละครับนี่คือ
ฝึกอีกนิดลูก
act ที่หนึ่งใช่ไหมฮะนี่คือ
ครับ
ค่ะ
act ที่หนึ่งเท่านั้นเอง Retro Junior เด็กๆร้องเพลงย้อนยุคแจกติป
ครับ ครับเชิญทั้ง3เด็กไปพักทางด้านนู้นก่อนนะฮะ
ทางโน้นเลยเพราะเรายังมี act ที่สอง
ครับเอาละฮะใน act ที่2นะครับเพลงที่จะให้ฟังใน act นี้นะครับความสนใจก็อยู่ที่เนื้อเพลงเช่นกันนะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่เป็นแบบไทยคำฝรั่งคำเหมือนกันนะครับซึ่งในท่อนกลางของเพลงนี้นะครับมีการนำเอาทำนองเพลงของสากลนะครับคือเพลง Sad Movie Always Make Me Cry นะครับของซูทอมสันมาใช้ด้วย
แซ มูวี
เพลงนี้ขับร้องโดยคุณมานีมณีวันครับอดีตดาราสาวเซ็กซี่ในยุค
ก็มณีนุช
60
กับผมเจ้าของจุดเทียนเวียนวนเลยนี่แหละมานี้นี่แหละ
ใช่เลยครับคนเดียวกันเลยนะฮะ
ย้อนยุคไกลมาก 40 กว่าปี
โอ้โห
ใช่ครับเซ็กซี่
เก่ากว่าเพลงเมื่อตะกี้นี่อีกฮะ
เนื้อหาเพลงนี้นี่พูดถึง ฝรั่งอเมริกันคนหนึ่งนะครับชื่อจอห์นที่มาพบรักกับหญิงไทยนะครับที่อุดรธานีฮะ
ค่ะ
ซึ่งสมัยนั้นเขาจะเรียกผู้หญิงไทยว่า เมีย GI หรือว่าเมียเช่านั่นเองนะครับแต่ไม่นานก็ จอห์นก็ถูกส่งกลับไปอิลลินอยส์อเมริกานะครับทิ้งให้เมียเช่าต้องชอกช้ำระกำใจคิดถึงสามีฝรั่งนะครับก็เลยนั่งเขียนจดหมายพร้อมกับครวญเพลงเพลงนี้นะฮะเราไปฟังเพลงนี้กันครับชื่อเพลงว่าจดหมายจากเมียเช่าของคุณมานีมณีวันร้องโดยแอคที่2ของเราในวันนี้ครับ
I เขียน letter ถึงเธอ Dear John เขียนในแฟลตที่อยู่เคยนอน จังหวัดอุดรประเทศไทยแลนด์ I broken heart you must understand จอนจ๋าจ ดอลลาร์ขาดแคลนเมีย second hand ของอยู่ยังคอย
หลายคนอาจจะไม่เคยฟังนะครับ แต่ว่าเพลงนี้เนื้อหาน่ารักมากเลยทีเดียว
ไม่ได้ยินนานมากใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
แล้วเนื้อเพลงเขาน่ารักมากอะค่ะ
นะฮะเมีย second hand เมียมือสอง
เมียมือสอง
เรานึกภาพเห็นชีวิตในยุคนั้นเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้ต้องดูแล้วอยากเห็นหน้าจัง
เอาล่ะ อยากเห็นหน้าอีกอยากเห็นหน้าอีก
ครับ
เอาละครับ เรามาดูหน้าตาของเด็กๆใน act นี้กันดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงและคนไหนน่าจะร้องเพลงนี้ครับ พบกับ act ที่2กันเลยครับ อ้าว
ทั้งหมดทำความเคารพ
อ้าว
หนึ่งในนี้แหละครับคือผู้ที่ร้องเพลงจดหมายจากเมียเช่า
ค่ะ
ดูไม่ออกเลย
หมายเลข2
เหรอ
ครูอ้วน
ทำไมอ่ะ
รัดเลยนะฮะ
เพราะว่า
ครูอ้วนถ่ายถูกไปแล้วหนึ่ง act นะ
ถูกไป act แล้วด้วยฮะใช่ฮะ
มุมมองที่มองอะนะคะ คือเด็กที่เวลาร้องเพลงช้าและเพลงลูกทุ่งเนี่ย
ครับ
จะต้องมีสมาธิบุคลิกเขาจะมีความสุขุมอะในหมายเลข2ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะเป็นหมายเลข3แต่คิดว่าน่าจะเป็นหมายเลข2
แต่สวยหมดเลยนะ หน้าจิ้มลิ้มเลยยิ้ม
หน้าตาน่ารักกันทุกคน
ยิ่งหมายเลขหนึ่งเนี่ยโอ้โห แก้มเป็นกระติกเลย
เขาชมขนาดนี้แล้วไปเอาติ๊บเลยลูกไป
อ้าวถ้าพูดงี้ไม่ให้ก็บ้าแล้ว
ไม่ได้
โอ้จะพูดทีหลังอย่าพูดโอ้ยออกโทรทัศน์
กระเป๋าอะไรอะลูก กระเป๋ามาใส่ติ๊บเหรอคะ
อ๋อ
ไปดูสิคะลูก
สำหรับมาใส่ติ๊บโดยเฉพาะ
โอ้ยกระเป๋าก็ต้องใส่เบิ้ลเลอ
เอามากันคนละอัน
พี่โน้ตต้องใส่ให้เต็มนะ ถ้าใส่ไม่เต็มเนี่ยเสียฟอร์มพี่โน้ตเลยนะ
ถ้าผมใส่นี่เต็ม ผมก็ไม่ต้องกลับบ้านปีครึ่งแล้วครับ เอางี้
พี่โน้ต
เป็นขวัญถุง200
พี่โน้ตเท่านี้เหรอ200เองเหรอ
แหมคุณอ้วนผมยุขึ้นซะด้วย220นี่มาดูอีกคนละ200
เอาลูกอ่ะมีกระเป๋าไหมคะ โอ้ยตายกระเป๋าก็สวยน่ารักจังเลยสีชอบ มาดูสิลูกตายเห็นไหมมีจุดด้วยตายแล้วพี่โน้ต
ชอบลายจุด
พี่โน้ตดูสิ
ตัวเต่าทองด้วย
ถ้าเกิดพี่โน้ตใส่ไม่เต็มนะพี่โน้ตไม่ดีเลย
เหรอ
ใช่ใส่เลยลูกใส่เลย
ใส่เลย
โอ้ยตายแล้ว พี่โน้ต
ครับ
เขามีบัตรเป็นของตัวเองด้วยนะ
อ๋อ ทำบัตรประชาชนแล้วเหรออ๋อขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่บัตรประชาชนเด็กที่เราเนี่ยอยากเห็น
ใช่พอมีปุ๊บถ้าคราวหน้ายุบสภาก็เลือกตั้งได้เลยใช่ไหมคะ
ต้อง18อยู่ดีนะนี่นะเด็กหญิง
เด็กได้บัตร แต่ ใครได้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้
เหมือนอยากจะพูดอะไร
200
ผมรู้ว่าพี่น้องจะพูดอะไรพี่น้องจะด่านักการเมืองอีก
220
20นี่ค่าบัตรเหรอ
ค่าบัตรฮะ
อ๋อได้กับเขาเหมือนกันเหรอ
อันนั้นผมไม่ได้ อันนี้หนูเหมือนกันหนูไม่ได้เป็นคนร้องเพลงนี้ใช่ไหมลูก
เฮ้ย
อย่าไป
หลอกถามกันอย่างนี้ได้ไง
อ้าว
เอาเงินมาฟาดอย่างนี้ไม่ได้
ตัดไปได้คนหนึ่งแล้ว
เอาเงินมา
200
หนูขาลูก
ความลับ
หนูมีกระเป๋า2 ใบเหรือลูกเดี๋ยวมาดูสิคะ
ใบเดียวใบเดียว
ใบเล็กไว้เก็บเหรียญค่ะ
มีแยก
ใบใหญ่เก็บใบใหญ่
พี่โนตไม่
แยกเหมือนขยะเลย
ใส่2 ใบเลยเหรอ
ใบเล็กนี่เหมาะกับ20อ้วนแค่นี้ผมก็เหงื่อแตกเต็มหน้าแล้ว
เห็นแล้วตัวเองกระเป๋าน้องเขาจะถือเบาๆกลับบ้านไปก็น่าเกลียดนะอาจารย์
หายใจจะเฮือก หายใจเข้าแหม
นั่นแหละนั่นแหละ
ตอนหายใจ
นั่นแหละได้เลยได้เลย
พี่โน้ตให้เท่าไหร่นะ
20
พี่โน้ตให้20ลุงให้40
เก็บลูกเก็บลูกเก็บเล็กผสมน้อย5 ใบก็ได้100แล้วลูกเอ้ย เก็บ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 
นี่ยังไม่รู้เลยนะว่าใครร้องเนี่ย
ยังไม่รู้
แต่จริงๆแล้วแบงค์20ที่ผมพกเวลาผมทานอาหารหรือจอดรถตามห้างตามอะไรเงี้ย
ครับ
เนี่ย20 40อะไรผมจะมอบให้เด็ก เด็กบางทีเด็กบางคนติ๊บรวมติ๊บแยก
ตัวอะไรฮะ
อย่างนั้น
อะไรฮะ
อะไร
รู้ว่าเป็นอะไรเหรอครับ
อะไร
อะไร
กระเป๋าหายเลยฮะ
อะไรหาย
เชียนหมากตะกี้หาย
อ้าว
เชียนหมากใครเชียนหมากไป
แล้วเลิกแล้วครูอ้วนจะไปอัพหมากที่ไหนอะ
ไม่ได้ไป
ท่านผู้ชมคะ
ไม่ได้ไป
คนไหนคะ
ไม่
ต้องดูเทปย้อน
ต้องรีวายมาดูแล้วค่ะหลักฐานอยู่ในเทปนั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมคะคงจะต้องคอยดูสัปดาห์หน้าแล้วล่ะค่ะว่าใครขโมยกระเป๋าของครูอ้วนไป
มีใครรู้บ้างว่าปิ่นทองอยู่ตรงไหนครับ
แม่รับติ๊บได้เลยค่ะ มาแม่มาแม่มา โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยตายแล้ว
แม่ใครเนี่ย ไม่มีปัญหาแม่มาผมใจเอง
ค่าที่พักเท่าไหร่
700ค่ะ
เอาแล้ว
จริงทำไม
โอ้โหแม่ สุดยอด สุดยอด
แม่ใคร
เอาแม่ชมพู่เหรอถามจริงแม่จริงเปล่าจริงป่ะ
ตำรวจ ตำรวจ ช่วงสนทนาครับท่าน